สวย สุดๆแล้วไง
อืม เนี่ยมาเช้ากัดเองแนวขวามือเนี่ยนะ
ดู
เอาแล้ว เฮ้ยระวังขาด
พี่
จะออกแล้วจะออกแล้วจะออกแล้ว โอ้ยระวังขาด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 
อยู่นะตาอยู่นะ
เออระวังขาดระวังขาดให้มันไอ้นั่นเสาไว้ก่อน ระวังปลายคัน ระวังปลายคัน
ใหญ่แล้วเนี่ย
โอ้ย เฮ้ย
พี่อุ้ยถอยเรือ
กด free spool กด free spool กด free spool ไปก่อน
โอ้ถอยเรือถอยเรือเมื่อกี้จะหลุดเรียบร้อย
อ้าวเรียบร้อย
ก็พี่เมื่อกี้มันจะหลุดอยู่แล้วอ่ะ
โอ้โห ก็เรือมันหมุนยายทำไง
ก็คือผมไม่รู้ว่าพี่อุ้ยเดินหน้ามาทำไมอ่ะ
เอาก็จะเดินหน้าเพื่อให้เองแหย่คันไง
ไม่ใช่ ก็เมื่อกี้มันต้องถอยมาผมจะงัดออกมาแล้วพอพี่ปุ้ยดันมา
เออเออเออ ก็ไม่รู้ว่ามันจะหลุดไงทีแรกอ่ะใช่ไหมล่ะ
ไม่น่าเดินหน้าเหมือนแกล้งอ่ะ
แกล้งบ้าอะไรแล้วโอ้โหใครจะไม่อยากให้ได้ตัวแกล้งบ้าอะไรเนี่ย
ใหญ่ด้วยอ่ะ4 โลกว่าปลานะ
เออ
ก็มันจะหลุดอยู่แล้วพี่ปุ้ยเดินหน้า โอ้โห โอ้กู โอ้ยยังมานั่งมัดใหม่
เออ
โอ้ย
<laughs>
มันจะหลุดมาอีกแล้ว
อืม
พี่ปุ้ยทีมด้าปุ๊บเรียบร้อยเลย
อืม ก็ทุกทีเองให้เดินหน้าไงเออก็เดินหน้าไป
กูจะร้องไห้อ่ะกูขอร้องไห้
<laughs> แล้วยังว่าพอปลามันผ่านไปไอ้นี่เรือท้ายมันหมุนใช่ไหมพอจังหวะถอยมันก็ไอ้นี่ครับ
มันจะหลุด แล้วถ้าเมื่อกี้แค่ไม่เดินหน้าอยู่กับที่ก็งัดออกมาได้แล้วผมกำลังจะงัดมันออกแล้วปลา
อืม อืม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  ไม่จริงๆอ่ะมันจริงๆอ่ะไม่ได้ใส่เกียร์แล้วนะแต่ตอนจังหวะเองเยอะอ่ะเรือมันไปเอง
ดินใช่ไหม
อืมเรือมันไปเองจังหวะที่เองเยอะ
4 โลกว่าปลาเกือบ 5 โลเลยล่ะปลาโคตรใหญ่ปลาตัวเท่าขาเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม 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 อืม
โอ้โหดูตอนกระโดดดิตู้
เออ <laughs> เสียวคันหักชิบหายตอน มันจะพลาดอ่ะ
ผมไม่สนแล้วเมื่อกี้ผมจะเอาปลาผมยังไม่สนใจอะไรทั้งนั้นแล้วพี่ผมจะเอาปลาให้ได้หักเป็นหักอ่ะ
อืมเออ
คนอย่างผมอ่ะบ้าพออ่ะ
<laughs>
ผมงัดแบบงัดออกมาแล้วพี่ดันเอาเรือทิ่มเลยพี่
เออ มันหยุดมันไม่ได้เดินหน้าแล้วตอนนั้นเกียร์ไม่ได้เดินหน้าแล้วแต่ช่วงที่เองล้างอ่ะเรือมันพุ่งไปเอง
ทุกคนครับ ไอวินโดนพี่ปุ้ยแกล้งครับเควินโดนพี่ปุ้ยแกล้งครับ
แกล้งบ้าอะไร <laughs> พอเข้าช้ากระบนอู้พี่เข้าช้า
เข้าอะถูกเลี้ยวเมื่อกี้แต่มันไม่น่าเดินหน้าต่อแล้ว
เออ มันไม่ได้เดินต่อก็บอกว่าตอนที่เองเยอะเรือมันพุ่งไปเอง
ผมแม่งทั้งฟรีทั้งโคตรแบบทั้งกด
อืม
free spool ทั้งงัดทั้งเหี้ยอะไรก็
อืม อืม แล้วตอนที่เองเยอะเรือมันพุ่งไปเอง
ครับ